เขาคือว่ากรอบแท้ มาลองกินเบิ่งกันนะ แมงกะพรุนหัวกระสุน เขาคือว่ากรอบแซ่บแท้ ลองกินเบิ่งกันนะ แมงกะพรุนหัวกระสุน น้ำจิ้มราดลงไป ตัวน้อยๆ กินหมดคำเลยนะจ๊ะ <laughs> กรอบจริง ความกรอบยกให้เขาเลย กรอบจริงหรือเปล่า มาชิมกันดูดิ
ใช่ไหมมันแข็งมากเลย
<laughs>
น้ำจิ้มไหม
กรอบมาก
กรอบจริงๆไหม
กรอบมากเลย ต้องเอามีดมาหั่นหรือเปล่า
กัดเลย
กัดเลย ข้างใน <laughs> ข้างในแมงกะพรุนหัวกระสุน เอาไปลวกก่อน เอาไปลวกแล้วก็เอาไปแช่น้ำแข็ง เป็นไงบ้างลูก
กรอบมาก กรอบมากเลย
กรอบมาก
จิ้มอร่อยเลย เอาเอา ลอง เผ็ด
อ๋อ
เอาผักได้ไหมครับ ผัก
พากันซื้อแมงกะพรุนหัวกระสุนมาซิม <laughs> กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เผ็ดตาม เผ็ดนะ อร่อย เขาอยู่ไม่ตาม มันกรุบเกินนะ
<laughs> เป็นไงลูก เป็นไงบ้าง
กรอบมาก กรอบจนเมื่อยตาจริง ปากขึ้นกับมันใหญ่เกิน
เอากระดาษให้หน่อย ขอบคุณครับ
มันก็เป็นคำ
กรอบจริง
ข้างใน เอาเลย อันเล็กๆจิ้มน้อยๆอ่ะเอาจะตักให้จิ้มจิ้มน้อยๆจะได้ไม่เผ็ด
กินแค่นี้แหละนะ
จะได้ไม่เผ็ดจิ้มน้อย
ตรงหัวมันใช่ไหม
ใช่ไหมตรงหัวมันๆนั่นแหละ
ตรงหัวมันกรอบมาก
ต้น ตรงเนี้ยต้นหัวหยิกๆมันอ่ะ
มีขาย เกือบทุกที่แล้วนะคะ
คุ้มราคาไหมอะ
คุ้มค่าคุ้มราคา 4 ตัว
180 บาท
189 บาท
มันก็คุ้มอยู่นะ
เป็นไง เช้าอยากกินไป อะไรที่ยังไม่ได้ลองต้องลองเนาะ แมงกะพรุนหัวกระสุน
ไม่คือคำว่าอยากกินอีกอะไรประมาณนี้
อร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อยอยู่ที่น้ำจิ้ม ฮะ อร่อยอยู่ที่น้ำจิ้ม
อร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่น้ำจิ้ม
เออเพราะว่าแต่คือมันรสจืดๆเฉย
แต่ก็ได้
ๆเรื่องความกรอบ
ความรู้ได้ความกรอบ
กรอบจริง
เพิ่นกินอย่างเขาต้องกินน้ำเพิ่นให้ได้
กรอบมาก กรอบจนหูดับเลย
เราต้องเก็บน้ำจิ้มซีฟู้ดเราไว้กิน
หมดแล้วเหรอ นี่ทำแค่นั้นไม่ใช่
อะไรมั้ง ไปแล้วจ้ะ